คือเราจะต้องแยกให้มันมีระยะห่างระหว่างตัวเรากับความรู้สึก และระหว่างตัวเรากับความคิด อังมีหนังสือที่อังรู้สึกว่าดีมากๆ อยากมาแนะนำ คืออังก็โดนป้ายยามาอีกรอบนึงนะ คลิปของ Mission to the Moon นะคะ พี่แท็บบอกว่าเล่มเนี้ยเป็นเล่มที่แบบควรอ่านอะ แล้วอังอ่ะอ่านมาแล้วประมาณเนี้ย เฮ้ยมันดีมากจริงๆอะคนเขียนเป็นนักจิตวิทยานะคะ อันนี้เป็นหนังสือแปลนะคะ คนเขียนคือดร.จูลี่สมิธดีมากๆอะเล่าให้ฟังละกันจากที่อังอ่านมาส่วนหนึ่งยังไม่ถึงครึ่งเล่มเลยนะ คือเล่มเนี้ยจะให้เครื่องมือในการจัดการกับทุกอารมณ์ที่มันเกิดขึ้น เรียกว่าจัดการก็ไม่ถูกสิ สังเกต พูดแล้วงงเดี๋ยวอังให้ดูอันนี้ทุกคน ความคิด อารมณ์ พฤติกรรม ความรู้สึกทางกาย เห็นไหม มันมีลูกศรเชื่อมโยงกันอยู่ นั่นแปลว่าแต่ละส่วนเนี่ยมันเชื่อมโยงกัน อันนี้จะช่วยเราแยกแยะได้ คือหลักการนะ เราจะต้องเอาตัวเราออกจากอารมณ์ก่อน อย่างเช่น อกหัก เรารู้สึกเศร้าเสียใจ เรารู้สึกเศร้าเสียใจ แต่ว่าเราไม่ได้เป็นความเศร้าเสียใจ เก็ตไหม คือเราจะต้องแยกให้มันมีระยะห่างระหว่างตัวเรากับความรู้สึก และระหว่างตัวเรากับความคิด คือถ้าเราแยกให้มันห่างออกจากกันน่ะ เราจะเริ่มมองเห็นแล้วว่า เอ้ย ตัวเราไม่ใช่ความเศร้านี่ เราสามารถตัดมันได้ ถ้าเราตัดมันได้ เราก็จะหายเศร้า เราก็จะหายเสียใจ อันนี้คือการที่เรา เขาเรียกว่าไงอะใช้ชีวิตให้มันละเอียดขึ้น แล้วก็สังเกต ในนี้เขาก็จะสอนนะว่าแบบให้เราไม่ได้ต้องไปบังคับว่าหยุดคิด แต่ให้เราสังเกตว่ามันมีความคิดอะไรที่มันเกิดขึ้น แค่สังเกต observe มันนะว่า เอ้ย ความคิดนี้เกิดขึ้นแล้ว แล้วเดี๋ยวมันก็จะหายไป แล้วเราลองสังเกตลึกไปกว่านั้นว่า เวลาที่เราเศร้าหรือว่ามีความคิดลบๆอะไรขึ้นมาเนี่ย เรามีอาการทางกายยังไง ซึ่งอันเนี้ย มันบอกเป็นสเต็ปได้ดีมากๆ อังอ่านให้ฟังสารบัญให้ฟังแล้วกันนะ มีด้านที่มืดมน แรงจูงใจ ความเจ็บปวดทางอารมณ์ ความโศกเศร้า ความสงสัยในตัวเอง ความกลัว ความเครียด ชีวิตที่เปี่ยมความหมาย พอพูดถึงบทที่2แรงจูงใจอ่ะ อังนึกขึ้นได้เลยว่า เล่มเนี้ย พูดได้ดีมาก คือคนเราอ่ะ มันไม่ใช่ว่าเราจะมีแรงจูงใจตลอดเวลา ถูกไหม ไม่ใช่ว่าเฮ้ยฉันอยากทำอันนู้นอันนี้ตลอดเวลามันเป็นไปไม่ได้ มันจะมีช่วงที่เราแบบ ห่อเหี่ยว ดิ่งลง ในเล่มนี้เขาก็จะสอนวิธีว่าเนี่ยวิธีหล่อเลี้ยงแรงจูงใจ ก็จะมี2วิธี แนะนำนะ ถ้าใครที่สนใจในเรื่องของอารมณ์ โลกภายในตัวเอง เข้าใจตัวเองมากขึ้น หรือว่าใครที่รู้สึกว่าชีวิตฉันมีความเครียด มีความทุกข์ หรือชีวิตมันยาก แนะนำเล่มนี้ แต่จริงๆแล้วว่าไม่จำเป็นว่าต้องเป็นคนที่แบบเป็นทุกข์ถึงมาอ่าน อังว่าไม่ใช่เลยนะ มันเป็นเครื่องมืออ่ะ อังเชื่อว่าถ้าอังอ่านจบเล่มอ่ะ มันน่าจะมีเครื่องมือแบบเยอะมากๆ ให้เราเลือกใช้ได้อ่ะ เราไม่จำเป็นต้องใช้ทั้งหมดนะ มันก็ขึ้นกับว่าจริตเราชอบอันไหน เราใช้อันไหนแล้วรู้สึกว่าเหมาะกับเราก็เลือกใช้อันนั้น แต่มันจะเป็นเครื่องมือที่ดีมากๆในการที่ให้เรามีภูมิต้านทานในการใช้ชีวิตอยู่ในสังคมในโลกนี้ที่มันก็ไม่ง่าย แนะนำนะจ๊ะ มาป้ายยา แค่นี้แหละ เมายาวเลย บาย